วนโรปสูตร ว่าด้วยการปลูกป่า เทวดาทูลถามว่า บุญย่อมเจริญทั้งกลางวันและกลางคืน ตลอดกาลทุกเมื่อแก่ชนเหล่าไหน ชนเหล่าไหนดำรงอยู่ในธรรม สมบูรณ์ด้วยศีลแล้วย่อมไปสู่สวรรค์ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดปลูกสวนอันน่ารื่นรมย์ ปลูกป่า สร้างสะพาน ขุดสระน้ำ บ่อน้ำ และให้ที่พักอาศัย บุญย่อมเจริญแก่ชนเหล่านั้น ทั้งกลางวันและกลางคืน ตลอดกาลทุกเมื่อ ชนเหล่านั้นดำรงอยู่ในธรรม สมบูรณ์ด้วยศีลแล้ว ย่อมไปสู่สวรรค์อย่างแน่นอน พระไตรปิฎกเล่มที่ 15 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 7 ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกาย สคาถวรรค